ได้โดยไม่สนผลจากการ์ด Chrono ที่ of d a d i n b u r g Re:B นะครับเรียกว่าความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์ตีได้แม้เราจะมี monster อยู่ในช่องกลางนะครับก็คือแฟลตที่ตีได้นั่นเองนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ fd10 ตามคำเรียกร้องกันมาอย่างล้นหลามนะครับกับ Chaos นั่นเองนะก็แน่นอนครับว่ามันมีจักรพรรดิสายฟ้ามาทั้งทีมันจะไม่มีคู่ปรับของเขามาได้ยังไงเนาะชุดพร้อมแข่งนะครับแล้วก็นี่เลยออโรรานะครับเป็นการ์ด monster ใบใหม่ที่ดูเป็น Dual World ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือมีแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะเปิดออกมาครับแน่นอนว่าเขาก็จะมีสนามมาให้นะครับซึ่งสนามเนี่ยก็จะเป็นสนามที่เป็นรูปแบบ New Drive นะครับก็จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากมายเท่าไหร่นะมีโซนเซตขึ้นมา อ่าแล้วก็เนี่ยมีให้เป็นนับ Life Counter เนาะมีโซน item มีโซน buddy อะไรประมาณนี้นั่นเองนะ แกะเข้ามาแน่นอนว่าจะต้องเป็นตัว deck หนึ่งอันเลยเนาะแล้วก็หลังกล่องอันนี้นะครับก็จะมีการ์ดสุ่มด้วยที่สำคัญก็คือเหมือนกันมีการ์ดสุ่มมาถึงสามใบสามรูปแบบขึ้นโอกาสตรงนี้นี่เลยมีโอกาสสุ่มได้อะไรบ้างครับแน่นอนว่ามันมีใบ secret ด้วยนะเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับอ๋อ life counter ไม่มีนะครับมันเปลี่ยนเป็นใบสุ่มหลังกล่องสามใบเสียเวลาดูตรงนี้กันสักนิดนึงนะอย่าเรียกว่าเสียเวลาเลยแนะนำให้ดูนะครับใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่กลับมาเล่นนะครับแนะนำให้อ่านเนาะเพราะว่า มันจะเป็นตัวที่บอกว่าเป็นตัวตัวย่อต่างๆอะว่าแต่ละคำเนี่ยหนึ่งครั้งต่อ turn เอ เอ็น per turn เนี่ยคืออะไรนะครับมันก็จะบอกบอกไว้ในเนี้ยเพราะว่า ปัจจุบันนะครับ text card ของ Buddyfight ของเราเนี่ยมันยาวจนจะปิดหน้า monster ของเราอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องมีตัวย่ออะไรพวกนี้มาเพื่อให้มันสามารถอ่านได้ง่ายมากขึ้นไม่แบบดูรกหูรกตานะอ่ะก็แนะนำให้อ่านนะครับอืม สุ่มหลังกล่องกันดีกว่า มีถึงสามใบเอาใบแรกก่อนอ่าเป็นอุ้ยใบเป็นใบ Re:B เออได้เป็นนี่ครับ Genome Upgrader เกียร์ก็อดเวอร์หนึ่งพัน Re:B นะครับผมมั่นใจว่ามันเรียกว่าเวอร์หนึ่งพันหรือเปล่านะ นี่ไง นี่มาแล้วนะครับใบที่หนึ่งของเรา ใบที่สองเฮ้ยเป็นรูป Darkness หรือว่าจะเป็นออโรราเหรอ เอ้ยได้เป็นออโรรานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า แบบไร้กรอบนะ full art ไร้กรอบคือแบบไร้กรอบตรงนี้นะอ่ะใบที่สองนะครับ ไม่มีวาสนาได้ secret กับเขามั้งเนี่ย secret รู้สึกจะเป็นธงมั้งเฮ้ย Re:B อีกแล้ว อ้าได้เป็นนี่ครับ อภิสิทธิ์ของผู้ปกครอง รี เอส นะครับอันนี้มันไม่ใช่การ์ดมันเป็น ดี เอส เนาะอ่านะแต่มันจะติดคำว่า ดี บี เนาะแต่มันเป็น ดี เอส นะครับพอแบบปั๊มนูนนะครับนะแต่ว่าอันนี้ตัวหนังสือเหมือนจะ ไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะเออนะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย นูนนะครับเนี่ยเป็นรอยหยักๆเหมือนกันหมดนะครับทั้งสามอันเนาะแล้วก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับค่อนข้างถามกันมาหลายคลิปว่าเฮ้ยบอกว่าพี่ครับพวกการ์ด ดี บี ดี เอส อะไรพวกเนี้ยหลังการ์ดมันเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับนี่ให้ดูชัดๆเลยก็จะเป็นแบบเก่านะครับผม เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็เผื่อหลายคนสงสัยให้ดูก่อนเลยนะเพราะว่าเขาจะมี Flag The Chaos มาให้แน่นอนนะครับเหนื่อยเพราะเป็นชุดที่บอกว่าพร้อมแข่งเลยนะเขาเคลมว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าเออมันเป็น deck ที่แบบพร้อมเล่นดีกว่านะครับนะ เป็น deck พร้อมเล่นที่เก่งอ่ะเออผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เขาบอกว่าเราสามารถใช้การ์ด The Chaos ได้นะครับใช้การ์ด Chaos ได้ไม่มีคำว่าดีนะครับแล้วก็การ์ดบนมือของเราเนี่ยตอนเริ่มเกมจะเป็นสี่ใบแล้วก็การ์ดในช่อง gauge สองใบและพลังชีวิตสิบหน่วยนะครับก็คล้ายๆคล้ายๆเดิมเนาะแต่ว่าอันนี้บอกว่าเราสามารถ call monster บนสนามเราได้ไซส์รวมกันไม่เกินเก้าสิบเก้านะครับโอ้อันนี้ก็เป็นคำถามที่ทางบ้านหลายคนสงสัยมาบอกว่าเฮ้ยสรุปเนี่ยสนามเราเนี่ยมันมีไซส์ได้เท่าไหร่กันแน่นะครับถ้าโดยปกติมาตรฐานประชาชนปุถุชนทั่วไปก็คือจะได้แค่ไซส์รวมกันไม่เกินสามนะแต่ว่าช่วงหลังๆมันจะมีพวก world แปลกๆอ่ะเอออย่างนี้ก็บอกว่าจะสามารถไซส์รวมกันได้ไม่เกินเก้าสิบเก้านะครับเนาะแล้วก็เขาบอกว่า monster ทุกใบบนสนามที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่านะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการคู่แข่งแล้วก็ ความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับนะนี่จะเป็น flag ของ เคออส Chaos นั่นเองนะ โอเคนี่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ flag ของ Chaos กับกับความสายฟ้าเนี่ยมันจะแปลกต่างแปลกแตกต่างกับชาวบ้านเขาเนาะดูความสามารถของ monster ใบใหม่กับออโรราของเราดีกว่านะครับ call ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับผมนะแล้วก็ call cost จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ soul charge หนึ่งใบนะครับ soul charge ก็คือเอาการ์ดบนสุดจาก deck เนี่ยเข้าไปใต้การ์ดใบนี้เท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็ความสามารถใหม่อันหนึ่งดูโอนะครับ Chaos Golem Yoma นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับนะเป็นแบบหุ่นยนต์เกียร์ของเขานะครับนะ เขาบอกว่าความสามารถต่อไปนี้เนี่ยจะทำงานเมื่อมีชื่อการ์ดในระบุในความสามารถดูโอนะครับอย่างตอนนี้ก็คือบอกว่าเป็น Chaos Golem Yoma เนาะ เขาบอกว่าอยู่บนอยู่ในสนามเนี่ย drop หรือว่าใน soul ก็ได้นะความสามารถมันก็จะทำงานเนาะเขาบอกว่า ใน attack phase อะกองทัพจักรกลนะครับทุกบนสนามเราไม่ถูกทำลายหรือถูกนำออกจากสนามโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับแล้วก็ เอ เอ็น per turn ย่อมาจาก ability name per turn นะครับหรือว่าพวกที่มันเขียนตรงนี้นั่นแหละนะครับนะเขาบอกว่าเคาน์เตอร์ พิธีกรรมแห่งความโกลาหลนะจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ ทำลาย monster ใบอื่นหนึ่งใบนะครับบนสนามเราหนึ่งใบเนาะ หากทำเนี่ย call monster ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตายไซส์สามหรือสูงกว่าจากกองการ์ดหรือว่า drop เราไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost หากดูจากกองให้สับกองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าหากทำลาย monster ของเรานะจะ call ได้โดยไม่สนผลจากการ์ดรอยัลยี่ถ้าหากทำลาย monster คู่แข่งเนี่ยเราจั่วหนึ่งใบเนาะแล้วก็ตัวนี้มี double attack แล้วก็ soul guard ครับแน่นอนว่า มีการ์ดฟอยล์หน้ากล่องหนึ่งใบเนี่ยเขาจะเป็นแบบฟอยล์ธรรมดาเนาะแล้วก็ในกล่องครับจะให้น้องออโรราเนี่ยมาถึงสี่ใบเลยแน่นอนว่าเขาจะบอกว่าให้เราบอกว่าเอ้ยเอาออโรราเนี่ยไปเป็น buddy นะครับเพราะว่า การ์ดหนึ่งใบใน deck เรามันจะใส่ได้หน้าซ้ำไม่เกินสี่เนาะแล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย buddy เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใส่ deck ถึงสี่ใบถึงจะเป็น buddy ได้หรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับอาจจะใส่แค่สองใบสามใบก็ได้ buddy คือตัว monster ที่เราชอบนะครับเนาะแต่ว่าอย่างในเนี้ยมันเหมือนเป็นกรณีที่ fix มาบอกว่าเฮ้ย เขาแบบให้ออโรรามาหนึ่งใบนะเออแบบเขาแบบให้มาเลยไงเกินมาสี่ใบนะครับจะได้แบบไม่ต้องคิดว่าจะเลือกใบไหนเป็นบัดดี้ดีประมาณนั้นนะครับ call cost ก่อนจ่ายหนึ่ง life นะครับแล้วก็ความสามารถดูโอก็คือตัวออโรราเมื่อกี้นะครับความสามารถของการเนี่ยแล้วก็ดูโอของเราบนสนามจะไม่ถูกยกเลิกโดยความสามารถการสามารถของคู่แข่งนะครับแล้วก็เมื่อแข่งสั่งตีเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายการตีมาที่การนี้และการนี้แล้วรับ defense บวกหนึ่งหมื่นนะครับโอ้โห defense ถ้าเกิดรวมก็คือเป็น หมื่นห้าพัน เลยนะ แล้วก็ ability name per turn อีกแล้วครับเขาบอกว่าเมื่อการเนี่ยถูกนำลง drop จากบนสนามนะครับเราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ heal หนึ่งหน่วยนะครับ double attack แล้วก็มี penetrate เนาะ จะเห็นว่ามันเป็นไซส์สามทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่า ไม่ต้องห่วงเพราะว่า ไซส์เรามันนั่นแหละนะ เก้าสิบเก้า อยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับ Chaos d a d i n b u r g R E-B นะครับเรียกว่าเป็นสามัญประจำ Darkness Dragon World เลยก็ได้เนาะ อ่ะ เป็น ability name per turn อีกแล้วนะครับเดลิมเบิร์กนี่เหมือนจะให้เป็นแบบ full art ด้วยนะแต่ไม่ฟลอยนะครับ เขาบอกว่าเข้าสู่สนามเนี่ยเปิดการ์ดใบบนสุดเราสามใบเนาะแล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบจากที่ดูขึ้นมือครับที่เหลือลง drop แล้วก็หากเรามีไซส์สามหรือสูงกว่าบนสนามเราสองใบหรือมากกว่าเนี่ย หรือว่า drop คู่แข่งมีการ์ดหกใบหรือมากกว่าสามารถนำการ์ดที่เหลือเข้าช่อง gauge แทนได้ก็เรียกว่า เดลิมเบิร์กเนี่ยจากที่ปกติเราแบบว่าถ้าเกิดใช้ในกรณีสามัญทั่วไปอะไรเงี้ยก็เอาลงมาเปิดอันที่ชอบแต่ว่าเนี้ยก็คือจะได้เอาไปชาร์จ gauge ด้วยนะครับนะถ้าเกิดแบบว่าคู่แข่งเขามี drop หรือว่าเรามีการ์ดที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าบนสนามเราสองใบเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยให้มาสองใบนะครับ แล้วก็นี่เลยจีโนมอัปเกรดเดอร์เกียร์ก็อดเวอร์พันนะครับ Re:B ด้วยนะ call cost นะครับจ่ายสอง gauge แล้วก็ soul charge หนึ่งใบนะครับ Ability Name per turn Counter อีกแล้วนะครับ เขาบอกว่า Call Monster Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจาก drop เราโดยไม่จ่าย Call Cost นะครับแล้วก็ความสามารถ Overdrive นะครับเป็นความสามารถใหม่ที่แรกในโลกในประเทศไทยของประเทศไทยของเรานะครับนะเหมือน Overturn Overthrow แหละเออแล้วก็เก็บเล็กเก็บน้อยก็คือถ้าเกิดแล้วว่า turn เนี้ยเรากด Overturn ไปแล้วใช่ไหม Overdrive ก็สามารถกดได้ใช่ไหมเพราะว่ามันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมเออมันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรากด Overturn ไปแล้วเนี่ย Overdrive ก็สามารถกดได้อีกทีหนึ่งเช่นกันนะครับนะอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าใน main phase เรานะครับจ่ายหนึ่ง life แล้วก็สวมใส่ไอเทม Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากกองโดยไม่ต้องจ่าย Equip Cost นะครับโอ้ก็คือสวมใส่ฟรีนะแล้วก็ Call Monster Chaos ครับไม่เกินสองใบจากกองโดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost ต่างหากเนาะสับกองแล้วก็ความสามารถเนี่ยจะไม่รับผลจากการ Royalty นั่นเองนะครับแล้วก็มี Chaos Territory Double Attack แล้วก็ Soul Guard นั่นเองนะครับ บี บี ให้มาสองใบนะครับแล้วก็เมื่อกี้เรามีสุ่มหลังกองแล้วเนาะอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ครับผู้ชี้นำทางแห่ง Chaos Gear God World Zero นั่นเองนะ call cost เขาบอกว่าจ่ายสาม gauge แล้วก็ เมื่อเริ่ม attack phase ครับของทั้งสองฝ่ายเลย Call Monster Chaos ที่มีไซส์สามหรือต่ำกว่าจากมือหรือว่า drop เราไม่เกินหนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับแล้วก็ Chaos Drain นะถ้าการ์ดเนี่ยออกจากสนามนะครับเราสามารถทำลาย monster บนสนามเราหนึ่งใบที่มีไซส์สามหรือว่าต่ำกว่าหากทำในการ์ดเนี่ยจะอยู่บนสนามได้เนาะแล้วก็มี Overkill Reboot เนาะ ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งนะครับทิ้งการ์ดจากมือเราหนึ่งใบยกเลิกการโจมตีนั้นจากนั้นนะหากใน turn นี้คู่แข่งทำการโจมตีสี่ครั้งหรือมากกว่าทำการจบ turn นี้ทันทีอ่ะ แล้วก็ Chaos Secretary แล้วก็ Double Attack นะครับนะให้มาสองใบนะครับแล้วก็นี่ Chaos Panda นะครับเป็น Ability Name per turn อีกแล้วเขาบอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามเนี่ยหากบนสนามเรามีกองทัพเทพจักรกลนะครับใบอื่นอยู่เราชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยจั่วหนึ่งใบนะครับตัวฟาร์มตัวฟาร์มให้มาสองใบนะครับ Chaos Sphere อ่ะเขาบอกว่า เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการเนี่ยหากบนสนามมีกองทัพเทพจักรกลนะครับ ใบอื่นอยู่เนาะใน turn นี้การนี้ได้รับ double attack นะครับแล้วก็เมื่อการได้ตีหากบนสนามมี Chaos สองใบหรือว่ามากกว่าเราชาร์จหนึ่ง gauge heal สองหน่วยจากนั้นนะครับหากมีสามใบหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งใบนั่นเองนะครับ จินโตเบต้านะครับใบนี้เขาบอกว่า ability name per turn เช่นกันเนาะเมื่อเข้าสู่สนามนะครับเราสามารถทิ้งการ์ดจากมือเราหนึ่งใบหากทำเนี่ยนำเวทมนต์ Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากกองเราขึ้นมือนะครับแล้วก็สับกองการ์ดเราครับตัวเสือชั้นเยี่ยมนะครับ Chaos Osiris นะครับ ช่องซ้ายหรือขวาเนี่ยเป็น ability name per turn อีกแล้วนะครับเขาบอกว่าเมื่อการเข้าสู่สนามใช่ไหมหากเรามี monster ในช่องกลางเราชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ อ่ะ Chaos Oscar Cry นะครับ ability name per turn เช่นกันครับเมื่อเข้าสู่สนามเนี่ยเราสามารถนำ monster จาก drop เราสองใบแล้วก็เวทมนต์จาก drop เราหนึ่งใบไปเรียงไว้ใต้กองครับหากทำเนี่ยได้ชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยแล้วก็จั่วการ์ดได้หนึ่งใบนะครับ ให้สองใบเช่นกัน Chaos Bajikorem นะครับ call cost จ่ายหนึ่ง gauge จ่ายหนึ่ง life เนาะ ability name per turn เช่นกันนะครับ เมื่อการ์ดเนี่ยถูกทำลายสำเร็จนะครับจากความสามารถการเนาะเราจั่วการ์ดสองใบนะครับนะแล้วก็เมื่อการ์ดจบการต่อสู้ที่การ์ดเนี่ยตีเนาะเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge หากไม่จ่ายเนี่ยมันจะโดนทำลายนะครับแล้วก็มี penetrate แล้วก็ double attack นะครับใบนี้มีสองใบเลยเนาะแล้วก็ Chaos Unberion นะครับ ability name per turn อีกแล้ว เมื่อการ์ดเนี่ยบนสนามถูกนำลง drop นะครับเราโม่สองใบแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบโม่ก็คือทำลายการ์ดกองการ์ดตัวเองนะครับเออนะตามจำนวนที่ระบุไว้อย่างเช่นใบนี้ก็สองใบนะ อ่ะควายเหล็กนะครับ เขาบอกว่า call cost นะจ่ายสอง gauge แล้วก็ใน turn เรา การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้แล้วก็ ability name per turn นะครับเป็นเคาน์เตอร์ด้วย เออจ่ายหนึ่ง life นะครับหากทำเนี่ย call monster กองทัพเทพจักรกลจากบนมือเราหรือว่าจากกองการ์ดเรา ลงช่องอื่นไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost หากเราทำการ call จากกองเนี่ยจะได้สับกองแล้วก็สับกองนะครับ double attack ไม่ใช่จะได้สับกองมันต้องสับอยู่แล้วนะครับให้มาสามเลยสามใบเลยครับจากบัตรควายเหล็กของเรานะ อ่ะสามใบใช่ไหมมันไม่ได้มีซ่อนนะเออโอเคให้มาสามใบ มาแล้วก็เป็นเวทมนต์นะครับนี่เลย เวทมนต์ original ครับผม Chaos Scam Protection นะครับร่ายการนี้ได้หาก flag เราเป็น Infinity The Chaos Infinity นะครับผม เอ๊ะ มีหรือเปล่านะ อ่าเขามีมาให้ด้วยนะครับนะ มันจะเป็น flag พิเศษอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดกันนะกันนะหนึ่งครั้งต่อเกมครับ เคาน์เตอร์นำการ์ดทุกใบบนมือเรา แล้วก็การนี้ได้ drop ทั้งการได้ drop ทั้งหมดนะ เรากลับเข้ากองสับกองจากนั้นเนี่ยร้อย life เราของเราจะกลายเป็นสิบหน่วยจั่วการ์ดห้าใบนะครับนำการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบเนี่ย และการ์ดเนี่ยเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ แล้วก็ใน turn นี้การ์ดทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกนำออกจากสนามโดยการ์ดของคู่แข่ง แล้วก็เราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการ์ดของคู่แข่งนะครับนะก็การ์ดกันตายดีๆนี่แหละ ให้มาเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ การ์ดใหม่อีกใบครับกับ Chaos Gear God Order นะครับ Cast Cost จ่ายหนึ่ง Life เป็นการ์ด name per turn นะครับ ใช้เลือกเลือกใช้ได้หนึ่งอย่างเนาะ อันแรกคือชาร์จสอง gauge จากนั้นดู gauge ทุกใบนะครับ แสดง monster และ item เนี่ย อย่างไรนั้นไม่เกินอย่างละหนึ่งใบครับนำการ์ดเหล่านั้นนะขึ้นมือเรา หาก flag เริ่มต้นของเราเป็น The Chaos นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นดู gauge ทุกใบมอนแล้วก็นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นนะขึ้นมือเราแทนได้นะครับนะ แล้วก็มีความสามารถเคาน์เตอร์เขาบอกว่าใน turn เนี้ยหากเราได้รับความเสียหาย ห้า หน่วยหรือว่ามากกว่านะครับ แล้วเรามีการ์ดที่มีความสามารถดูโออยู่บนสนาม drop หรือ soul เรา ความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเป็นการ์ดฟาร์มได้การ์ดกันได้นะครับ แล้วก็มีมาให้แค่หนึ่งใบนะครับผม The Chaos Upgrade นะครับเขาบอกว่าร่ายการนี้ได้หาก flag เป็น The Chaos เท่านั้นนะครับ แล้วก็การ์ด name per turn อีกแล้ว หาก drop เรามีการ์ดสิบใบหรือมากกว่าเนี่ยนำการ์ดที่วางคว่ำไว้ใต้ flag ของเราไม่เกินหนึ่งใบนะครับ วางหงายหน้าทับ flag ของเรา นำการ์ดเกียร์ก็อดในชื่อเนี่ยไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ ให้มาสองใบนะ นี่ครับเกียร์ก็อด and Wisdom เนาะ Cast cost จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็การ์ด name per turn counter นะครับ เลือกใช้ได้หนึ่งอย่าง อันแรกคือเลือก Chaos บนสนามเราหนึ่งใบใน turn เนี้ย power และ critical ของการ์ดนั้นจะไม่ถูกลดลงโดยความสามารถของการคู่แข่งได้นะครับเป็นการ์ดกันที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ call monster Chaos จาก drop เราหนึ่งใบโดยจ่าย call cost นะครับนะให้มาสองใบนั่นเอง แล้วก็ลดจำนวนประชากรนะครับ Cast cost ครับนำ monster ที่มีไซส์สามหรือว่าสูงกว่าบนสนามเราเนี่ยหนึ่งใบลงช่อง drop และจ่ายหนึ่ง life นะครับ เป็นการ์ด name per turn counter ได้จั่วการ์ดสองใบนั่นเองนะครับ ก็เอาไป combo กับตัว monster ที่บอกว่าลงหลุมเกิดความสามารถอะไรได้มากมายนะครับอ่ะผู้ปรากฏขึ้นจากความวุ่นวายนะครับร่ายการนี้เราเมื่อเรามี Chaos สองใบหรือว่ามากกว่าเท่านั้นนะครับ Cast cost จ่ายหนึ่ง gauge การ์ด name per turn นะครับเราจั่วการ์ดสองใบนั่นเองเนาะแล้วก็ Machining Circuify นะครับเขาบอกว่าร่ายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้นเนาะ Cast cost นำ monster บนสนามเราหนึ่งใบลง drop นะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์คือ call monster ที่มีไซส์สามหรือสูงกว่าจาก drop เราโดยจ่าย call cost นั่นเองนะครับสองใบแล้วก็เทพจักรกลเดินเครื่องนะครับเขาบอกว่านำ monster ไม่เกินหนึ่งใบที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่าจากกองการ์ดเราขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับการ search การ search Electrification นะครับร่ายการนี้ได้เมื่อ monster เรามีสี่ใบหรือมากกว่านั้นเนาะการ์ด name per turn นะครับชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life จั่วสองใบนะครับการฟาร์มการฟาร์มให้มาสองใบนะครับ แล้วก็ Chaos Millennium นะครับการ์ด name per turn นำ monster Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจาก drop เราขึ้นมือจากนั้นเนี่ยหากบนสนามเรามี monster Chaos สองใบหรือมากกว่าเราชาร์จสอง gauge แล้วก็หากบนสนามเรามี Chaos สามใบหรือมากกว่าเรา heal สองหน่วยนะครับนะแล้วก็อภิสิทธิ์ของผู้ปกครองนะร่ายการนี้ได้บนสนามเรามี monster ที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสามหรือสูงกว่าได้บนสนามหรือมากกว่าเท่านั้นนะครับเลือกใช้หนึ่งอย่างอันแรกคือนำการ์ดหนึ่งใบจาก drop เราที่ไม่ใช่ไอ้ใบเนี้ยกลับขึ้นมืออันที่สองคือ counter แซม monster ไซส์สามหรือมากกว่าของเราหนึ่งใบนั่นเองนะครับให้มาสองใบแล้วก็ ดาบเทพจักรกล Chaos Drago Royal อันนี้เป็นรีน่าจะรีไอหรือเปล่านะ นะหลังๆก็จะแบบจะมีพวกการ์ด วี ไอ รี เอส รี บี อะไรเงี้ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ Cast Cost จ่ายหนึ่ง life เนาะการ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้ว่าจะมี monster ในช่องกลางนะครับแล้วก็เป็นการ์ด name per ไอ้การ์ดหนึ่งครั้งต่อ turn ไม่ใช่การ์ด name per turn เมื่อ monster กองทัพเทพจักรกลเข้าสู่สนามเนี่ยเราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ถ้าเรามีการ์ดที่มีความสามารถดูโออยู่บนสนามเราได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ heal หนึ่งหน่วยด้วยนะครับแล้วก็มี penetrate นั่นเองนะ ให้มาสามใบเลยแล้วก็นี่ครับ Infinity Chaos นี่ครับเขาบอกว่า ก่อนเริ่มเกมนะนำไอ้ Infinity the Chaos หนึ่งใบวางคว่ำไว้ใต้ The Chaos นะครับก็คือ แล้วก็เราสามารถใช้การ์ด Chaos ได้นะครับ และเราสามารถ call monster size รวมกันได้ Infinity นะหรือว่าไม่จำกัดนั่นเองนะครับแล้วก็ monster บนสนามเราทุกใบที่มีไซส์สามสิบหรือสูงกว่าไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถและความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกจากความสามารถด้วยนะครับ แล้วการ์ดเนี่ยจะนับว่าเป็นการ์ดบนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ไม่สามารถนำออกจากช่อง flag ได้แล้วก็ ความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกได้นะครับและการ์ดเนี้ย สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster อยู่ในช่องกลางนะครับก็คือ flag ที่ตีได้นั่นเองนะครับแล้วก็หมดแล้วสำหรับตัวของ Chaos เราก็ แน่นอนครับว่า มันก็คือเหมือนกับ จักรพรรดิสายฟ้าของกล่องก่อนหน้านี้เลยนะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วก็น่าจะแบบว่าอู้หลายคนเล่นใน Chaos ก็แบบว่าน่าจะแบบว่าเฮ้ยเห็นว่าเออมันก็ ให้ของมาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกการ์ดฟงการ์ดฟาร์มหรือว่าจะเป็น monster ที่ใช้สำหรับการเล่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีหลายใบแบบเออเป็นใบ Re:B ที่แบบดีๆอย่างดาริเบิร์กไงก็มันจะแบบต้อง ไปใช้สำหรับ Chaos ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นพวก monster หรือว่าเวทมนต์ก็ให้มาอย่างละสองใบนะครับทีนี้ก็คือ อยู่ที่ทุกคนแล้วว่า จะตัดสินว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าหนึ่งกล่องมาสองร้อยห้าสิบบาทถูกไหมแล้วทีเนี้ยก็จะมีหลายคำถามถามว่าเฮ้ยพี่แล้วมันหนึ่งกล่องมันจะดีหรือเปล่าหรือว่าผมควรจะซื้อสองกล่องดีเนาะในกรณีของ Chaos เนี่ยก็เราเห็นชัดๆเลยว่าของทุกอย่างมันให้มาอย่างละสอง สอง สองเนาะยกเว้นจะมีตัว buddy กับ monster บางใบนะเท่านั้นเองแล้วก็จะมีพวกไอ้การ์ดใหม่ๆอ่ะที่มันจะให้มาแค่เนี่ยอย่างอันเนี้ยไอ้พวกการ์ดแบบใหม่ๆเลยอ่ะที่มันจะมีเทคเพราะว่าเออหนึ่งครั้งต่อเกมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี บอกว่าไปไหนวะพวกแบบเทคหนึ่งครั้งต่อเกมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการ์ดฟาร์มมันก็จะให้มาเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ พวกการ์ดสุ่มหลังกล่องมันก็มีโอกาสสุ่มได้ไอ้ตัวพวกนั้นด้วยนะรวมถึง buddy รวมถึงอะไรพวกตัวการ์ดแบบ secret อะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็จะมีโอกาสสุ่มได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะพูดว่าหนึ่งกล่องก็สามารถทำให้คุณเล่นสนุกได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากว่าเอ้ยเอาแบบฟูๆเนี่ยเอาแบบสักสองกล่องไหมล่ะจะได้แบบว่ามีของครบอย่างละสี่เผื่อแบบว่า หลายคนน่ะการเล่นมันไม่เหมือนกันเนาะดวงในการจั่วการ์ดมันก็ไม่เหมือนกันอาจจะแบบว่าเพิ่มตรงนั้นลดตรงนี้เลยเห็นนะบางใบมันจะเป็นนะสำสำหรับเราไงแล้วก็เอาออกไปแล้วก็ใบนั้นเข้ามาแทนก็สองกล่องก็อีกเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีอ่ะ แล้วทีเนี้ย ถ้าใครอยากจะอัปเกรดขั้นไปมากกว่านี้อีกแต่ว่าที่บ้านเนี่ยไม่มี Chaos เลยเพิ่งมาเห็นตรงเนี้ยเห็นน้องออโรรา waifu น่ารักอยากเล่นขึ้นมาปกติมันเป็นเอ่อเครื่องจักรกลอะไรก็ไม่รู้ตลอดเห็นน้องน่ารักอยากเล่นอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งมาเล่นอันนี้ก็ สามารถเอาเนี้ยไปเป็น base พื้นฐานในการจัด deck ได้แล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวชุดหลังๆอ่ะที่มันจะพวก ไอ เอส เอส พี อะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยที่มันจะออกการ์ดความสามารถเวอร์เวอร์เวอร์วังวังแรงๆออกมาก็ได้เช่นกันนะหรือใครจะ ซื้อแค่อันเนี้ยกล่องเดียวแล้วก็ผมเห็นเดี๋ยวนี้ พวกร้านค้าเขาอำนวยความสะดวกให้เราคือเขาแกะกล่องเนี้ยมาขายแล้วเขาก็จะมีการแยกขายบางใบออกมาก็สามารถซื้อได้หนึ่งกล่องแล้วก็คุณก็ไปเลือกช้อปปิ้งได้ว่าคุณจะเอาใบนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่ว่าราคาแต่ละใบก็จะไม่เท่ากันนะเออก็นี้ก็อยู่ที่ทุกคน <laughs> ไปดูกันเองแต่ว่าถ้าเกิดทางนี้นะผมอยากแนะนำว่าทุกคนอยากซื้ออย่างน้อยหนึ่งกล่องไว้ถ้าเกิดใครที่จะเล่นนะนะแบบแบบหนึ่งกล่องเต็มๆนะเพราะว่า ค่าสุ่มหลังกล่องสามใบเนี่ยมันดี <laughs> มันมีแต่ใบดีๆนะครับเผื่อแบบ secret จะเป็นของคุณอะไรเป็นได้ของหรูมีไกลว่าเฮ้ย สุ่มมาได้กำไรเฉยเลยนะครับได้ใบ secret มาอะไรประมาณนั้นนะอ่ะแต่ก็ทั้งนี้นั้นก็มี rate ออกง่ายออกยากนะครับก็แล้วแต่ทุกคนแต่ที่จะแนะนำจริงๆเลยสำหรับใครที่อยากเล่นก็หนึ่งกล่องก่อนส่วนคุณจะเบิ้ลสองกล่องหรือว่าคุณจะไปตามล่าการ์ดแต่ละอันเนี่ยแยกๆเอาก็แล้วแต่ตัดสินใจนะครับผมนะเล่นชิวๆเล่นทั่วไปเอาแบบว่ามาลองมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ่งเล่นกับไอ้ตัว FD ศูนย์ เก้า หรือว่า FD Series ต่างๆเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าอย่างไอ้เนี้ยไปสู้กับ FD ศูนย์ เก้า มันก็จะมีความแบบว่าเออสนุกนะเล่นแบบว่าเพราะมันแบบว่าดูแบบไม่ได้มีความเก่งกาจเวอร์วังกันแบบจนสูงกันเกินไปนะอาจจะแบบว่าเล่นกับเพื่อนก็คือแบบว่า เพื่อนซื้อ FD ศูนย์ เก้า แล้ว FD สิบ อยากรำลึกความหลังอยากเล่นการ์ดที่แบบว่า format เวอร์เวอร์วังๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ์ดใหม่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็ เรียกว่าเป็นตัดสินใจแล้วกันนะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนะนำถ้าเกิดอยากเล่นหนึ่งกล่องก่อนแล้วก็กล่องที่สองหรือว่าจะไปซื้อแยกอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือแล้วแต่คุณเลยนะครับแต่ว่าหนึ่งกล่องรับรองว่าเล่นได้แล้วก็จัดมาให้ครบได้เลยแหละนะครับมา โอเคก็ประมาณนี้แหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ FD ศูนย์ เก้า รีวิวไปแล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับ